I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
เอา
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
ไป
สวัสดีครับ ผมเต้ย JazzGod นะครับ คลิปนี้ก็ step step เท่าไหร่นะพิมพ์
เจ็ดสี่ห้า
step สี่ห้ามึงไว้หวยหรืออะไรเนี่ยสัตว์ เดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญวันนี้ มีใครบ้าง ขอแนะนำตัวหน่อย จากคนแรกเลย คนแรกเลยใคร
ชื่อหมีครับผม ชื่อหมีครับ
หมี
เพื่อนเรียกหมีควายครับ
อ่าเพื่อนเรียกหมีควาย ต่อไปครับ
เต็งว่ะ
ต่อไปครับ
กดดิ
ผมแฮงนะฮะครับ
แฮงนะฮะนะครับแฮงที่แรปเก่งๆใช่ไหม คนเดิมคนเก่านั่นเองแต่คลิปจากคลิปจะด่าคิวคนนั้นนะ
<laughs>
ต่อไปครับแขกรับเชิญคนหนึ่งครับ นั่งข้างๆเลย ใครครับ สงสัยระเบิดจะลงนะครับเราข้ามไปนะครับแล้วแขกรับเชิญคนนี้
นั่งเงียบกริบ
เรามาเริ่มดูดีกว่าแต่ตีห้าเรายิงเซิร์ฟหนึ่งครับสองตอนคืนเวลาอย่างนี้ตีสองครึ่งแล้ว ห้องยังตึงอยู่เลยนะตอนนี้ เดี๋ยวพบกันในเกมเลยครับตอนนี้เข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ
Prevent all enemies from planting a bomb.
เดี๋ยวดูหน่อยว่าเลขมันขึ้นสีแดงโอเคครับสีแดงเรียบร้อย ไม่อะไรวะเนี่ย เสียงเสียงเกมดังไปครับ เดี๋ยวกลัวคนดูจะรำคาญ ภาพมัวมัวนะเว้ยภาพ
เก็บไปตัวหนึ่งนะเก็บไปตัวหนึ่ง
อะไรโฆษณาตัวเองไม่ได้
ภาพกูมันมัวมัวนะเว้ย
ลงแล้ว
บุหรี่ ไอ้บนดัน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  ตายตายตาย แต่เบียงมาตัวหนึ่งพี่เต้ย พี่พีมอยู่กับผมพี่อยู่ใต้เบียง
โอ้โหโดนแฟดไอ้เหี้ยใครแฟดใส่กูเนี่ย
เรื่องกำลังไป
เหี้ยมันหิวกันมากเลยไงวะ
<laughs> พี่เต้ยไปทางเกิดเราอะล่าสุดไปทางเกิดเราเอาเอาเต้ยเอา
เฮ้ยไม่ไหนวะ เรียบร้อยแตกครับไปแล้วสามศูนย์ครับในวินแรกครับวิ่งงงๆมาเจอ
ก็ระเบิดไม่เป็น เออ
ตอนนี้ทีมแดงขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์วินนะครับ เปิดแฟดไปลูกนึงครับกลับก่อน อ่าต้องอธิบายนิดนึงว่าหน้าจอผมตั้งแต่ step สี่สิบสามขึ้นต้นมาผมก็ปรับจอแปดร้อยคูณหกร้อยนะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมกดแท็บขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนี้ มันเลยใหญ่หน่อย
เต้ยบนโลก บ่อบ่อบ่อโล่งบ่อโล่ง
บอโป่งใช่ไหมบอบอโป่งบอโป่ง
แสงนาวเลย
กลางแทงแทงฟ้าเยอะเลย
ปัดเบียงแล้วปัดเบียงแล้วปัดเบียงแล้วเอ้ยกองสาวมากองสาวมาตัวนึง
โดนแสงโดนแสงโดนแสง ล่าง
ซากแล้วอู้ยไม่โดนอืมไอพี
ตายตายตาย
ว้าวว่ะ รู้สึกเหมือนมันหนืดๆแต่เวลาเห็นเห็นควันน่ะ
เฮ้ยพี่พีม
รู้เรื่องรู้เรื่องนุ่นถอยมานุ่น
พี่พีม โอ้วิ่งสุดตูดแล้วเนี่ยพี่
เดินกลางเลยเดินกลางเลย
นั่นไงนั่นไง เรียบร้อย เออ
สวยนุ่นมาคุมกลางดิกลางมากลางมา
กูใส่ลูกก่อนได้ปะ
เตียงรอยามมึงเดียวอ่ะ
เปล่าเลย
ซากแล้วซากแล้ว แล้วจะตาย
ซ้ายขวาบอก
เดี๋ยวไปแจกไฟฉายคนเราบอก เออเนี่ยทำได้อย่างงี้ดิ
เออแพ้อยู่ดี
ต้องแจกไว้ฉายแล้ว
ต้องจะไปฉายคนละกระบอกแล้ว
เวลาเนี้ย ตีสองแล้ว
ติดจ้ะจ่ายจ่ายเดี๋ยวรอบดึก
เออมืดแล้ว
เข้ากะเข้ากะ
กาแฟแก้ว
พี่พี่มาพี่มากะกะกะโมงผมไม่เอาไหม
บนดีกว่าบนดีกว่า
อ่ะได้โดนไป
ไปแล้วมันถ่ายไหลกลางแล้วครับตอนนี้ไหลกลางเรียบร้อยแล้วครับ คาดว่าตรงกลางเกิดน่าจะมีตัวหนึ่งปึ๊บ
ทีมออกเลยพี่เต้ยแหละกลางแล้วพี่ทีมด่วนเลย
ฟาดเข้ามาแล้ว
โดนแสงว่าแฮกเคลียร์ดิ
จัดการไปพี่บอกมาตัวหนึ่งบอกมาตัวหนึ่ง
ตาย
เอาเลย
เฮ้ยในเกิดในเกิดเอาเลยขวาขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง
โอ้โห กูน่าจะเอาซ้ายไปนะเว้ยกูนั่งเห็นเห็นขวามือเนียนๆเมื่อกี้
เต้ยอยู่ไหนวะ โอ้
กลางเกิดตายแล้ว
ยบนสอง
อยู่หลังกล้องบนตัวนึง
มันอยู่กลางเกิดมันสี่ตัว เมื่อกี้คิดอะไรของกูนะไปเอาตัวขวาเฉย
ทีมอยู่ไหน เฮ้ยแฟดอะ
เมื่อกี้เริ่มเครื่องช็อตนะครับสมองช็อต error นิดนึง ไม่ไหลลื่น
เหี้ยแม่งเป็นร้อยเลย
เรามาดูหัวหน้ายามเล่นกันนะครับวันนี้
กูถอยก่อน
เหมือนนายามเหมือนนายาม
หัวหน้ายามตอนนี้ครับกำลัง วิจัยรถอยู่ รถเกิดเป็นไงบ้างสบายดีไหม เรียบร้อยหัวหน้ายามเขาโดนเก็บไปแล้ว
<laughs>
สกอร์ไม่กระเตื้องนะครับ
พี่พีมายามโมงเชื่อผมพี่ยามโมง ไปโดนทึบศพด้วย
ไม่ไม่มันด่านนี้มันมันต้องเล่นช้าๆมันเล่นมันเล่นไวมันโดนแสง โดนแสงด่านเนี้ย
ไปแล้วอุ้ยแฟดกลางขาวกลับก่อนครับ
แองบอกแล้วไงว่าต้องต้องยามก่อนเชื่อผมดิ
คาดว่าคาดว่าเบียงจะมีเพิ่มแฟดบนไปสองลูกเพิ่มไถ
โอ้พี่สไนสไนเสาฮาต้อลูก
ไหลครับไหลแล้วครับ
กอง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 หน้ากองหน้า กองเสาอะ
กล่องเสาตายครับ เข้าบ่อแล้ว ระเบียงตัวระเบียงตัว
เอาเบียงให้เอาเบียงให้
เบียงตาย
หลุมมีหลุมมี หลุมมี
โอ้ยบนแฟดบนแฟดบนแฟด
คำบอกให้อยู่ยังยังไม่มีอะไร พี่วางล่างนะพี่เต้ย
ตายเบียงตาย
หลังมาโมงมาตัวนึง
เข้าบนดิเข้าบนเดี๋ยวเอ้ยเลือดเยอะเขาเลือดเยอะเปิดบนดิ หลังมาแล้วไอ้เหี้ย
เหลือสิบพี่
รอกันไปรอกันมา
เฮ้ยได้อยู่ไง
หน้า นั่นแหละ
พี่วางล่างได้ปะวะ
เฮ้ยเจ้าพ่อซากเจ้าพ่อซาก
ล่างล่างเจ้าพ่ออยู่ล่างเจ้าพ่ออยู่ล่าง
โอเค
ซากมาก วางวนเลย
งั้นวางบนนะ
คำเบียงได้วิ่งเข้าโมงคำเบียงได้วิ่งเข้าโมงแล้วเจ้าพ่อวิ่งเข้าโมงแล้ว
สบายครับเล่นมีกล้องอะไรอย่างนี้ กล้องเกิ้งกันบ้างฟูจิโกะชัดเจนเรียบร้อยสเต็ปมหาลัยครับ
<laughs>
ไอพีมึงก็ ประจำเลยนะสกอร์หยุดอะสกอร์หยุดกูไม่ชอบเลยนะเว้ย
กูยิง กู ไม่กูยิงแล้วปล่อยไปเกี้กูคิดว่าตายแม่งไม่ตายเหี้ย
โดนกี่นัดโดนกี่นัดสามนัดปล่อย
เอ พี โหยิงเจ็บจุงเบยเลย
จึงเบย
ยิงสามนัดปล่อยบอกซากตะโกนซากแต่จริงๆ ไม่ซากอะไอ้เหี้ยห้าสิบก็แจ้งซากแล้วมึงอะ
จะยามกันทำไม
แฟดบอลสองลูกนะเอาวะนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เก่าแล้วต้องเก่าแล้วชั่วโมงนี้โอ้โหแฟดเพื่อนแฟดทำว่ะ
ได้แล้วได้แล้ว ผมไม่โดนผมไม่โดนผมไม่โดนผมดูอยู่
มีแฟดป่ะมีแฟดป่ะ
บอกทนายบอกทนาย
เออเออเออ
ตอนไหนบอกตาย สองปล่อยตัวหนึ่งพี่เต้ย
ตัวหนึ่งซากสวย
ตาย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 แล้วตายแล้ว
สวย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 
เบียงมีเปล่า
อองสาวตาย
พี่พีมด่วนๆเลย
เนินเกิดตัวเนินเกิดตัวหนึ่งเนินเกิดตัวหนึ่งช่วยหน่อยดิ
เฮ้ยซาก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 
ตรงไหนคือซากตรงไหนตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตรงเนินเกิด
เออ
ตรงไหนคือซาก พี่พีมไม่หิวเหรอเนี่ยหิวอะ
ไม่หิว ด่านนี้ต้องระวังแสงเยอะ
<laughs> เล่นแบบรัดกุมนะพี่ฮะ
หลับตาวิ่งดิหลับตาวิ่งกูหลับตาวิ่งทั้งแมปอะจริงๆตอนเนี้ย
รัดกุมอย่างเนี้ย
ระเบิดบนเยอะมากครับตอนนี้ครับไหลแล้วเข้าบ่อ
เต้ยไหลได้เต้ยไหลได้ดูหลังอยู่
แป๊บนึงมีแฟลชสองลูกเดี๋ยวแฟลชเข้าบอลบอลบอลตัวนึงบอลตัวนึงบอลเนียนอยู่
ขำอยู่ขำอยู่พี่ผมขาวดิสวย
เบียงขึ้นตัวหนึ่ง เบียงขึ้นตัวหนึ่งเบียงขึ้นตัวหนึ่งเบียงขึ้นตัวหนึ่ง
เบียงตายเบียงตายเบียงตาย เต้ยบอกตัวนึง แม่งดำมันดำมาว่ะ
วางล่างแล้ววางล่างแล้ว
หูซากแล้วว่ะ
วางล่างแล้ววางล่างแล้วถอยดิวางล่างแล้วเนี่ย
ใต้เบียงตายตัวนึงใต้เบียงใต้เบียงมา
โดนแสงโดนแสง
โอ้สเต็ปชุลมุนมากครับจังหวะเมื่อกี้
อะไรวะ
เฮ้ยเอาพี่เต้ยช็อตนี้ต้องโฆษณาวะเนี่ยเหมือนลีเนี่ย
หัวหน้ายามครับถ่ายไฟฉายนี่โฆษณาไฟฉายครับเป็นพรีเซนเตอร์ หรือว่าถ่านวะไฟฉายหรือถ่านวะ
<laughs>
ถ่านไฟฉายเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งครับหัวหน้ายาม ดูครับตัวปืนกระตุกเลยอะเรียบร้อยสนูป
นี่ไง
ไงล่ะ
เนี่ยหัวหน้ายามโดนอย่างเงี้ยแหละ
ฮะเว้ย
เอาชนะเว้ยแก้ไม่ทันเว้ย
โอ้หัวหน้าอาร์มเป็นคนวางเองกับมือ
นะ
Mission completed.
โอ้ เล่นยามมันไร เล่นแบบกูนี่บู๊อย่างเดียว
เออฮะบู
เออมันต้องบู๊ล้างผลาญ
โอ้โห
กูบู๊ไปทีไรโดนแสงทุกทีเลย
ของงี้
พี่ไม่หลบมา
โดน โอ้โห กูหลบได้มั้ง สามสี่ลูกอะหลบได้เหรอหลบหลบได้ก็
ไม่มี
โคตรเก่งแล้ว
เฮ้ยกลางแฟดเยอะกลางแฟดเยอะ
ทำบ่อได้พี่เต้ยบ่อเคลียร์เลย
กลางเกิดแล้วเข้ามาตายหนึ่ง ช่วยเพื่อนไม่ทันว่ะต้องตอนรีบเพื่อนเลย
กลางล่างออกวางล่าง
แผ่นรวบว่ะ
จังหวะนี้
รุ่นวางล่างทำให้หน่อย ตะไบตะไบตะไบถอยวางล่าง
ไม่รู้กูเนียน
ไป
แล้วตะไบ
อยู่
ตายไปตั้งแต่แรกแล้ว
เออวางอุ้ยโดนยิงเหลือสี่สิบ
จะไปรำคาญ
โอ้โหเกือบฟรี ยังดีครับ แม่งก็เช็คอีกเนอะ แต่มุมที่ต้องน่าเช็คอยู่แล้วครับมุมนี้ ถ้าเกิดผมเนียนกำแพงขวาไปอีกนิดนึงนะมันจะไม่เช็ค กี่โมงตีสองครึ่งหิว
มีหนม
อืมไปคุยตู้เย็นเอา
อะไรนะ
คุยตู้เย็น มีลงมีร้องกันแล้วงานนี้
ไม่แสงครับไม่แสง <laughs>
ไม่แสงเหรอ อีกฝั่งหนึ่งบอกแสงดิเริ่มมีเถียงครับมีคำพูดครับ แสงบอกสองลูกนะไม่ต้องแฟดทับมานะ
ได้ได้
ไปแล้วต้องวิ่งฉีก
ถ้าถ้าถ้ามาสองคนอ่ะรู้เรื่องอยู่พี่เต้ย
ต้องวิ่งฉีกครับจังหวะนี้ต้องวิ่งฉีก
เต้ยทนายเสาเอ้า
เฮ้ยบอกไม่ข่าวว่าแฟดผิดแน่เลยกู
รุ่นวางไป
ตัวเอง มือเขาโดนคีย์บอร์ดตัวเองหลายรอบแล้ว
วางไป
ผมกะพี่เต้ยได้นะผมยิงเสาให้เลย
ไม่ได้ดิมันไม่แสงอ่ะ มาโลแฟดอ่ะ
เขาแสง
สงสัยแสงไว้ตรง นี้นี่
Time bomb is placed in position.
เอาใหม่เอาใหม่ แสดงว่าเมื่อกี้ผิดจุด พิมพ์พิมพ์ไปแสงเขาบอกให้กูแบบที่กูเคยสอนในพิมพ์
เอ้า
เออ
เดี๋ยวตาหน้ามึงแสงให้กูนะบนอ่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
รอจังหวะระหว่างเกมจังหวะสองนะ นี่เขาอะไรของกูนักหนาวะเนี่ยกูลบเพื่อนทิ้งเลยเปลี่ยนชื่อตะไบจำไม่ได้ทั้งนั้นอะ
ปลายสองพี่พิมพ์
เรียบร้อย ยังไงครับจังหวะนี้ เอ็ม ซี เมอร์รี่เหลือคนเดียวครับ
ไปแก้
เรียบร้อยแก้ไม่ทันแล้วครับ
เอาเอาหัวหน้ายามหัวหน้า
หัวหน้ายามครับทำวินไปในวินนี้ครับสองวินแล้วนะหัวหน้ายามเราเนี่ย
ตาย
ทำได้สามสี่วินแล้ว
ไม่เกี่ยว
พี่
สร้าง
ไม่เกี่ยวกูบอกสองวินก็คือสองวิน
ไปไปแฟดบนไปพี่เดี๋ยวผมวิ่งไปยิงมา
รอพิมพ์รอจังหวะสองจังหวะสองไม่เอาจังหวะแรกไม่เอา
แปดบนนะ
จังหวะแรกอย่าไปได้เสียเลย
ทำไมต้องแฝงด้วยเนี่ย
เดี๋ยวว่าเจนอยู่บน
พิมพ์แฟดบอร์ดดิ
อะไรเสาข้าต้นนะ
ควันปิดเสาด้วย
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แฟดอะไรมึงอ่ะลูกแรกอ่ะ
เออมันใช่
ใช่ห่าอะไรแฟดโดนติดกำแพงโดนพวกกูดิ
ก็โดนแสงกันนาวเลยไม่เห็นเลย
ตะไนบอกตะไนบอกซากตาย
ใต้เบียงมีปะ
เบียงเบียงตัวหนึ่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 ง เบียงยังไม่ตายเบียงยังไม่ตาย
บนเคลียร์
พี่
หายสองครับตะไบช็อตนี้ครับ ตะไบหัวไปสองตัว
ล่างอีกตัว
หิวครับชั่วโมงนี้ไม่วางกันแล้ว
หิวหิว
ถ้าเป็น เอ วี เอ ก็คือว่าลืมหยิบระเบิดมาประมาณนั้น
เกิดมันเกิดมันอยู่เกิดโอ้โห
เรียบร้อยครับหมื่นลี้ครับ หัวหน้ายามเราล่อไป
จริงวะ
อันนี้เอกลักษณ์ของเขาก็จะมีเป็นหัวหน้ายามหนึ่งอย่างแล้วครับแล้วก็มีรอเก็บซากอีกหนึ่งอย่างนะครับ ของหมื่นลี้เรา
แต่ชอบพูดให้กูเสียหายเซ็งว่ะ
อ้าว เรื่องจริงไหมเรื่องจริงป่ะ
เรื่องจริงเรื่องจริงผมยืนยันครับ
เออ
เฮ้ยเซงเกะกะ
กลาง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 เต้ยกลาง
ด่านตั้งเยอะตั้งแยะบอกเกะกะ แฟดบอลแฟดบอลรวบไปแล้ว
เขาเกิดแล้ว
คุมบอลแล้วคุมบอลยึดบอลแล้ว
เขาเกิดได้หนึ่ง
บนได้หนึ่งตัวบอลอีกตัวหนึ่งบอลอีกตัวหนึ่ง
กูได้สอง
ปั๊มอยู่
ไอ้เกิดตัวหนึ่งเกิดตัวหนึ่ง
จังหวะนี้เล่นกับแฟนครับคือคีย์บอร์ดชนกันนะครับ
รอรอรอกูแสงให้เต้ยแสงให้สองลูกบนอ่ะบนยาวอ่ะ
เออเอาดิ
รอเลยแสงแล้ว
ไม่ไม่มันมันอยู่ในเกิดสองตัว ไปลงมงไปตัวหนึ่งลง
เฮ้ยมันโดนแสงมันวิ่ง
ลงมงไปแล้ว
มงตัวหนึ่ง
ลงวงไปแล้ว กลางมีตัวกลางมีตัวกลางมีตัว
มงหมดเลยโอ้โห
โอ้โหทีมโหดจริง
ไปแล้วครับตอนนี้แปดสองไปแล้ว สงสัยจะเข้าฝักนะตานี้ ไม่มีเสียวินต่ออีกแล้วครับ
ตะกอไหลอะให้ได้อย่างเงี้ย
ไหลแล้วอย่างนี้ไหลแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวขึ้นแท่นแล้วเนี่ยจริง เฮ้ยบนนี้แฟดมาว่ะบนนี้แฟดมาเลยแฟดลูกนึงเอาละ
ไปดิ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 ตาม
ขอเลี้ยงเดี่ยวว่าจังหวะนี้เลี้ยงเดี่ยวครับ
บนระวังบนระวังบนระวัง
ตะไนพี่เต้ย
โอ้โหโดนแย่ง เฮ้ยซากแล้วเจ้าพ่ออ่ะเจ้าพ่อดูมอ่ะ
โอ้ตัวหลังก็ไม่ตายเอาโอเคหายการไว้
อุ้ยสองตัว เจ้าพ่อดูมตายเลยนี่หว่า
เกิดเกิดเกิดพี่พิมพ์เกิดด่วนๆเลย
พี่มาถึงแล้วอ่ะ
เอ้า
โอ้ยโดนแสงเต้ยแป๊บนึง
ออกไปแล้วเฮ้ยแฝงมาแฝง
ล่างสองล่างสองล่างสอง
เฮ้ยมันหลบอยู่ตรงไหนวะ
ในในซอกโมงขวามือพี่พิมพ์
เฮ้ยเมื่อกี้ว่ากูหันเช็คเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้หัวหน้าใหญ่ในในโมงพี่พิมพ์เอาดิ
ทีมตัวตัวไปกลัวอะไรล่ะ
เดี๋ยวดิเล่นเชิงก่อนดิไอ้เหี้ยเล่นเชิงก่อนดิ
โอ้เลือดเก้าสิบพี่
เออ
โอ้ โอ้
โอ้
สัตว์เล่นเชิงก่อนดิ
โอ้
รอแต่ซาก
ที่ที่กูที่กูเล่นเชิงก็
เมื่อกี้แม่งเข้าพร้อมกูนะกูไม่ตายฟรีด้วยไอ้
อู้เซ็งว่ะ
เออ
เหี้ย
กูโดนแสงอยู่มึงก็เห็นอยู่
เอา
ไม่เกี่ยวเลยเขาอ้างกูยังหันหลบเลย
<laughs>
ดู กูเซ็งว่ะไม่เล่นแล้วจบนี่ตีฮอนดีกว่า
ไม่ตีผมไม่เล่นกับพี่นะพี่เล่นคนเดียวนะผมไม่เล่นคนกับพี่
เล่นในเดียวแล้วเป็นอย่างเงี้ย
เออ
นะ ผมเล่นพี่เต้ยนะ
ทีมแม่งไม่เคยฟอร์ทีมอ่ะไอ้เหี้ยเล่น แล้วบอกอยากคงอยากแข่งไอ้เหี้ย
โอ้โหหายพี่เต้ยตัวหนึ่งเต้ยแตก
โดนแสงโดนแสงโดนแสง
กูโดนแสงว่ะ สติลเอ้ยสวิเออเซบาสเตียนซากตายแล้ว เรียบร้อย
คนโดนแสงจะให้ไปช่วยยังไงวะกูอยากจะรู้นะ
ก็หลับหูหลับตาวิ่งมาเหอะเดี๋ยวก็ถึงเนี่ย
เหมือนเหมือนเหมือน
พี่พี่โมงดิพี่ไปไหนมาดิ
เอาแล้วเรียบร้อย
จับมือ
เป๋เลยเป๋เลยเฮียเป๋เลยโดนโดน
จังหวะนี้ อันนี้คือสเต็ปมหาลัย
โดนแซวเป๋เลย
เนี่ยพี่เปิดพี่เปิดเลยพี่เปิดเลยไปเนี่ยเข้าเข้าไปเอาดิโอ้โห
ไปแล้วครับจังหวะนี้ครับคู่คู่ซับไป
ยิงดิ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 
ซากแล้วแฮ
แล้วหนึ่งหายไป
อะไร
กซากแล้ว
หนึ่งครับ
วะพี่
แฮกซากแล้วแฮกเออ
โอ้โหทำไมโดนซองห้าดาวนี่ถ้ามาลุกซองนี้ก็
ไม่ตายซากซากไอ้วงซาก
จบแล้วนะ ตายไปแล้ว
เนี่ยแฮกแฮก
ครับ
แฮกโดนแสงเหมือนเหมือนอะไรด้วยวะเปรียบเทียบเหมือนอะไรด้วยวะ
ฮะ อะไร อะไร
หมูเรื่องสมัยก่อนรบกันจะต้องมีมีดดาบด้วยวะ แต่นี้ไอ้เหี้ยนี่ใจไปช่วยแต่กูไม่มีมีดดาบอ่ะจะให้กูเข้าไปช่วยกูก็โดน
เออ <laughs>
ไม่ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยอ้าง
ฟันตายเลยไอ้เหี้ย
มันอยู่ที่เชิงพี่
ไปเรื่อย แถไปเรื่อยจริง
แม่งเซ็งว่ะ
นะพี่เต้ยอะ
ๆมันมีหลายอย่างมันมีเวลาเราโดนแสงปั๊บจะเห็นเมตรเพื่อนใช่ไหม
แบบ เออ
มันก็วิ่งหาเมตรเพื่อนดิ เพื่อนที่เขาเปิดไปก็วิ่งตามไปดิแค่นี้
กู หมอบอยู่หลังกล่อง เห็นกูหมอบอยู่หลังกล่องอ่ะ
โอเค
อะเต็บจบแล้วพี่พอเหอะเรื่องแสงจบจบเลย
อ่า
เซ็งว่ะ
ก็สเต็ปสี่สิบห้าก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
เอา
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.